ใจมุ่งมาทำบุญใหญ่สักครั้ง งานตั้งสวยสลาวัดหลวงกลางเวียง
ร้องไปแล้วเลย
ปรารถนามาร่วมบุญให้กุศลน้อง
ธรรมดา
ความด
ที่ ถวายค่ะ
ลูกจะทำความดี
ดีไม่ต้องเลยไม่ต้องนี้
ครับ
ทำความดี ถวาย
ก็ดีนี่แหละ
ก็ดี
ครับความดี ถวาย
โน้ตนี่แหละถูกต้อง
คำลูกจะทำความดีถวาย กราบลงตรงหน้าพระพุทธนั้น
กราบลงตรงหน้าพระพุทธ พระพุทธ
พระ
พระพุทธ พระพุทธ
พระพุทธ พระพุทธ ผมก็รู้สึกว่าตัวเองไม่
พระพุทธ กราบลงตรง
ลง ตรง
หน้าพระพุทธนันทบุร
หน้า พระพุทธ พระพุทธ
ี ท นัน
นันทบุรี
ใช่ ก็
เอาเป็นพระได้ใช่ไหมครับ
ลงตรงหน้าพระพุทธพระก็แล้วกัน
พระ ครับครับ
ได้ทั้งสองอย่าง
ไว้ กราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุ
พระยังไม่ชัดเจนยังแปลกๆแปลกๆ
ไม่ใช่อ่ะพระ แปลกๆใช่ครับไว้ กราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรีศรีสา
ได้
กยามุนี
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ไม่ผิดหรอกว่าโอ้โอ้ไม่ต้องเลยนันทบุรียิ่งใหญ่โอฬารธรรมดาเลย แต่เป็นสเลอโน้ตขึ้น ทบุรียิ่งใหญ่โอฬารโอโอ
โอ โอ รัน
โอฬารกันแล้วก็ส่วนให้กระชับกว่านิดนิดนิดนึงอย่าดึง เมื่อกี้มันดึงไปนิดนึง
ครับ
โอเค ไปทีละ คำอยู่แล้ว
นันทบุรียิ่งใหญ่โอฬาร
ดีขึ้น
คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน
ในปัจจุ ปัตแต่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 ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ไม่ใช่ปัจจุ
อ๋อ
ปัจจุปัจจุ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันโน้ตนี้นะ
ครับ
คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน
ครับ
มันจะโน้ต ไหลขึ้น ทีหนึ่ง เอาใหม่อันแรกเลย
นันทบุรียิ่งใหญ่โอฬาร
อีกทีนะโอ ราน ไอ้คำว่ารอจุฬาเนี่ย
มันรอเรือมันไม่ออกรอใช่ไหมครับโอ
ก้ำกึ่ง
ฬาร
แต่ไม่ใช่กระดกแบบรอเรือ